สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเวียดนามเฉพาะกิจนะ เวียดนามเฉพาะกิจนะครับจะมีให้ชมวันละ1คลิปนะครับสำหรับฮานอยนะ ความจริงฮานอยมันมี10กว่าฮานอยนะ แต่ช่อง vip จะทำแค่วันละ4ฮานอยนะครับประมาณนี้นะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม รื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้มีเลขอะไรก็มาลุ้นๆกันได้นะครับ เตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบนะครับไว้ให้พร้อมนะครับ ใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวง่ายๆนะครับสำหรับ คนที่วัยหลัก5หลัก6ขึ้นไปเนี่ยคงจะ ช้าหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ จดเลยนะครับมีเลขอะไรบ้างครับ2 3 4นะครับ2 3 4นะ2552 2662 2772 2882 2992นะครับ ส่วน3นะครับ3553 3663 3773 3883 3993นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับของวันที่16พฤศจิกายน2565ออกทุกๆวันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะฮานอยเฉพาะกิจจะมี ออก4 โมงเย็นถึง4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านได้รื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จดเอาทุกตัวนะครับเพื่อไปเทียบดูนะไปเทียบดูนะครับ จดเอาก่อนนะ จดทันเนาะ โอเค จดทันก็เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ